เจ้าค่ะ
พระองค์จึง กำหนด สายปฏิจจสมุปบาทกำหนด สภาวะของพระสูตร ในความเป็นจริงในอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อ จะได้เข้ามาเรียนรู้
กราบสาธุเจ้าค่ะ
กัน นั้น มนุษย์ทั่วไปก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกัน ก็มองเป็นดิน ก็คือดินแต่ไม่ใช่เป็นดินแบบมอง โดยความเป็นธาตุไม่ได้มองแบบพระองค์แต่พูดแบบพระองค์
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ดินดินก็ดินก็แค่ดินแต่ว่าดินของพระองค์ไม่ใช่ดินแบบ แม้ดินของพระองค์ มาจากอะไรมาจากกรรมเก่า
เจ้าค่ะ
แค่ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณมาจากกรรมเก่าของเรา
มันรวมแล้ว เป็นกาย เจ้าค่ะ
ใช่ไหมคือประกอบด้วยกายเป็น พวกที่แข็งแข็งทั้งหลายแหล่ฟันแข็ง
เจ้าค่ะ
เป็นดิน
เป็น
น้ำก็ว่าไป
น้ำก็เป็น ไหลเอิบอาบ <laughs> เจ้าค่ะ
ลมก็เหมือนกัน ซ้ายมาบนล่างหมุนเวียนก็ว่าไป
เจ้าค่ะ
ก็เหมือนกันกับภายนอกเลย มีทั้งพายุเข้าพายุออกลมสงบลมแรง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมลมฝนลมร้อนมันเกิดอะไรสารพัด
เจ้าค่ะ ลมร้อน
พอไปเอาธาตุทั้งหมดมารวมกันมันก็แปรปรวน
มีความแปรปรวนอยู่ในตัวเอง
มนุษย์จะเช่นกันใช่ไหมมนุษย์ก็เช่นกันเวลามันเกิดราคะโทสะโมหะ มันก็แปรปรวน
เจ้าค่ะก็แปรปรวน
พอเกิดราคะมันก็มีความอยาก อยากก็แปรปรวน โทสะก็แปรปรวนว่ามันฮึดฮัดฮึดฮัดก็ต้องใช้กำลังต่อยตีกัน
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
จะอยากหรือไม่อยากก็แปรปรวน
นั้น อยากหมดแต่ความยินดีความพอใจก็แปรปรวน เปลี่ยนหมดเลย ใช่ไหมเพราะนั้นพระองค์ก็จึงนำ ความจริงที่มีอยู่ บนโลก ใบนี้ก็เข้ามาอยู่ในโลกในเรือนว่างของแต่ละคนจึงให้ทุกท่านปฏิบัติให้เป็นเรือนว่าง เพราะเรือนนี้มันรกชัน
เจ้าค่ะ
มันเรือนมันมีแต่ราคะมีโทสะมีโมหะ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมมีตัณหาที่คอยกระซิบที่อยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ ผู้ที่อยู่บนโลกใบนี้จะต้อง เอาชนะธรรมชาติให้ได้ และอยู่กับธรรมชาติ โดยการบังคับจิตด้วยจิตนั่นแหละ ครับในการชนะก็คือเห็นทุกข์เป็นทุกข์
ค่ะ เจ้าค่ะ
นะอยู่กับกุศลธรรมมากกว่าอกุศลธรรมการที่เรา ดำรงอยู่ในกุศลธรรมก็จะทำให้ เราสามารถ ไม่ไปทำลายล้าง บุคคลอื่น คนใกล้ชิด
ไม่พยาบาทเบียดเบียนอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะ
หรือว่า ก็คือไม่ไปทำให้ผิดศีล นะ เมื่อเราไม่ผิดศีลได้อย่างเดียว แม้ตัวเราก็ไม่ผิดเราจะไปทำคนอื่นผิดเข้าไปได้ไงในเมื่อตัวเรารักษาศีล ทำไมถ้าทุกอย่างถึงจบที่ ผู้เดินมรรคผู้ปฏิบัติ ไม่ได้จบที่ สิ่งออกไปนอกตัวนอกกาย ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตัวผู้ปฏิบัติต่างหากเป็นผู้ที่บรรลุแล้วก็จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
เจ้าค่ะ
ของง่ายๆทำกันยากหมด
ก็คือไม่มีในสิ่งที่มีนะ มีในสิ่งที่ไม่มี
เพราะฉะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดได้ปฏิบัติก็จะเข้าใจ นะในธรรมชั้นลึกของพระองค์แต่ถ้าไม่ปฏิบัติยังไม่ถึงก็ไม่รู้อยู่เปรียบเสมือนท่านอาจารย์ทุกๆพระองค์ เมื่อถึงสัญญาไว้ลอยก็คิดว่าดีแล้ว นะ
เจ้าค่ะ
ในความคิดทั่วๆไปไปวิชาสะอุปาติเตตานิพพานะอนุปาติเตตานิพพานก็นี้ว่าเลิศโอ้ดีกว่าวิชา สัญญาไว้ลอยตั้งเยอะแยะ แต่พอเข้าถึงวิชาปริญญาสูตรโอ้โหวิชาปริญญาสูตรยิ่งกว่าอีก นะก็คิดว่าจบแล้วไม่มีอะไร
เจ้าค่ะก็ยังมีต่อ
แต่พอเดินมาต่อเนื่องเอามีถอยเยอะเลย
มีต่อ
ยังละเอียดไม่พอ
มีงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดอีก
เพราะฉะนั้นความละเอียดก็ยังไม่พอไอ้ทำไมยังต้องละเอียดละเอียดละเอียดต่อไป ก็เพื่อความอยู่เป็นสุขเพื่อความเห็นเป็นสุข แต่ถ้าท่านจะหยุดแค่นี้ก็หยุดได้ไม่เอาแล้วแค่ไม่สนใจแล้ว ก็ยังเห็นทุกข์เป็นทุกข์อยู่ <laughs> เอา มาถึงวิชาปริญญาทำไมมันเห็นทุกข์ก็มันไม่ละเอียดมันเพ่งงำมันจะเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นไม่เข้ามาท่ามกลางเบื้องปลาย งานในที่สุดนั้นไม่เจอทักทีอ่ะ เอาก็สุดไปแล้วไม่ใช่เหรอก็สุดในเบื้องต้น ที่การบรรลุ แม้ให้หนึ่งแม้ให้สองแม้ก็พระองค์ให้ไว้สามแม่น่ะ นี่คือสภาวะ ท่านอยู่เบื้องต้นท่านก็เจอสามแม่ท่านอยู่ท่ามกลางก็เจอสามแม่ ใช่ไหมท่านอยู่ที่ท่านต้องเจอสามแม่เอาแล้วหมดหรือยังก็ยังไม่หมดอีกเอาทำไมก็มันจบไปสิ
อืม ก็ยังไม่ตาย
ทำไมไม่จบสักทีอ่ะก็ยังไม่ตาย
ยังต้องกินข้าวยังต้องขับถ่าย
เพราะนั้นพวกนี้จึงละเอียดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เพราะอะไรเพราะมันมีความแปรปรวนของอากาศ ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณนี่ไง ที่เมื่อกี้อธิบายตั้งแต่แรกเกริ่นตั้งแต่แรกไง นี่คือความแปรปรวนนะ เช่นอะไรท่านอาจารย์โอ้ยสมบูรณ์ข้าพเจ้าไม่แปรปรวนข้าพเจ้าอยู่เป็นมัชฌิมาได้ตลอดเวลาอ้าวคุณลูกอ่ะ คุณสามีอ่ะ เห็นปะเอาบุคคลก็คิดจะสายโลหิตแต่เขามาตุ้งตั้งตุ้งตั้งหรือไปเห็นคนอื่นพุ่งมองทันคุมเกมได้เปล่าล่ะ คุมอารมณ์ได้หรือเปล่าล่ะ จัดการกับกิเลสตรงนั้นหน้าขนาดนั้นได้หรือไม่ เห็นปะ แล้วจะมาบอกว่าบริสุทธิ์ทั้งหมดไม่ใช่ฐานะ ใช่ไหมทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด ไม่มีอะไรที่มันจะเกิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราอยู่บนโลกของอนิจจัง ท่านจะไม่ให้เกิดอะไรท่านก็ไปทรงฌานนะ เอาแล้วทรงฌานต้องทำยังไงเห็นไหมมันช้อนกลับไปแล้วจะทรงได้ไงถ้าเรามันก็ทรงไม่ได้ไง ทรงไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริงไง อยู่ไม่ได้ตลอด อยู่ได้เพียงชั่วขณะชั่วขณะชั่วขณะ อะไรจะทำไงให้ได้ทำได้แค่นี้ จะสร้างมาแค่นี้อย่าไปทำอะไรมากกว่านี้ เหมือนกับเรามีเงินซื้อรถยนต์ได้1คัน ราคา10 ล้าน จะไปทำให้มันได้100 ล้านพันล้านมันไม่ได้ก็มันเกิดมามันได้แค่นี้สร้างบุญมาแค่นี้ เอาเลยคนนั้นทำไมไป100 ล้านได้ก็มันสร้างมันมา มันเทียบกับท่านได้ ถ้าเราไปเปรียบเทียบเขาท่านเป็นทุกข์
เจ้าค่ะ
ถูกไหม
สาธุ
เหมือนท่านอ่ะท่านอาจารย์เอามาเปรียบกับเราท่านเป็นทุกข์ เราไปเปรียบเขาเจ้าเราเป็นทุกข์
<laughs> ไป
ใช่ป่ะ
ไปเปรียบกับใครท่านใดไม่ได้เจ้าค่ะ
พระองค์จึง ก็ได้แค่นี้คือแค่นี้จะไปอะไรมากกว่านี้ จะไปเทียบกับมันเทียบไม่ได้ โอ้โหจะเลยตรงไหนไปเทียบอ่ะ ก็สร้างมาแบบนี้ จะเปลี่ยนสร้างใหม่มันไม่ทันแล้วอย่าง โยมไม่ทันแล้วโยม มันหมดยุค